อืมบรรยากาศดีเลยพี่น้อง พี่น้องมาซอยเจ๊ตวนหน่อยพี่น้อง
อืม
เจ๊ตวนกำลังสาก
เฮ็ดเฮ็ดชวนผู้เดียวนี่บ่
อืมกับแม่น้องดำ
สวัสดีพี่น้อง
บักดำกับโพสต์อยากตาย
แม่น้องน้ำเป็นสิโป๊กแหละนี่
น้องดำกับโพสต์อยากตายในแอสตอรี่ว่าอื้อคันเจ้าบ่ฮักข่อยข่อยสิฆ่าโตตาย
อืม
อืมทางระบ่าวก็เลยว่าดำเอ้ยหลานเอ๋ยถ้ามึงสิตายมึงก็อย่าไปตายพุ่นแล้วมันสิยากกูว่ะ
อืม
อืม ตายก็มาตายนำแม่มึงพี่เด้อว่ะ
ยากกันไม่ยากอยู่พี่
อืม
มันใกล้
ผู้สาวบ่มักเลยสิฆ่าตัวตาย จัดไปต่วน
จะไปจะแปดโมงแรงกันแล้วเนาะ
ต่วนมึงสะสมเงินได้แล้วปานใดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
พันกว่าบาท
รับจ้างนะ ฮะ
พันกว่าบาท
เอาพี่น้องป้องปลายฝากซอยเจต่วนเด้อคือจังหวะอยากได้กอกซะบ่มึง
อืม
เจต่วนอยากได้กอกพี่น้อง
เมื่อนี่ก็เล่นไปตักน้ำแล้วนี่ค่ะมึงใต้โคมไปอยู่ดอกมึง
เพลงนะก็มาสักเพลงหน่อย เราจะเช่าไปพาลูกอันกลัวพาลูกไปหาหมอ
ขนาดมาสักให้ก็ได้ได้หกสิบเดี๋ยวบอกมาบอกพ่อถึงชั่วโมง
แล้วมื้ออื่นน่ะตัวสิมาดำบ่เฮ้ย
ยังบอกให้บ่ถือ
อืม
เผื่อลูกท่านเศร้า
อืม
เจ้าไปเลยก็ดี
อืม
อืม
<coughs>
กะมันห่างเฮ้ยเอ้ย
ต่วนมึงสิให้กูเว้าบ่ คนขยันนะเขาจะบ่อยากซอยปานใดมึง
แม่นก็มึง
อันนี้เว้าตามความจริงเด้อคนขยันน่ะผู้ใหญ่ใจดีก็บ่อยากซอยปานใด
อืม
คันคนขี้คร้านนี่ คนบ่เป็นตาสะแตกนั่น
บ่ บ่พี่น้องคันบ่ขยันก็บ่มีกิน สิเฮ็ดได้ซะ
ตวน
มันก็ต้องขยัน
คันคนอั่นขี้คร้านนะ คนบ่เป็นตาสะแตกน่ะเขามักซอยอันนั้นน่ะ อันนี้กูเว้าความจริงต่วนเอ๋ย โอ้
ถ้าขี้คร้านแห่งก็ตายซ้ำ
<coughs> อันนี้ข้อยเว้าความจริงเด้อพี่น้อง
อืม
นะคะ
คันแม่นไปอยู่ซื่อๆแห่งบ่มีแดก
อืม
ตายซ้ำคันยังราคาขวดๆนั่นนี่ก็ยังบ่อยากมีกินแล้ว
มื้อวานนี่มึงได้เท่าใดนะ
ร้อยสี่สิบบาท
ปกติน่ะเอื้อยน้องนี่ก็มีแต่ซอยกันซื่อๆบ่ได้เอาเงินนะพี่น้อง
อืม
ซุมื้อนี้ขอโทษค่ะ
เอาเงินเบิด
<laughs>
เพราะว่าบ่มี
เออ
คันนั้นบ่เอาเขาก็ทิ่มให้คือเก่าเขารู้จักว่าเจ๊ตวนบ่มีเด้บ่เอาบ่เอามันก็ทิ่มให้คือเก่าแต่ละคน
ตะกี้น่ะจ้า เอ้ย ตะกี้น่ะบ่ได้จ้างกัน
อืม
พี่น้องนะมีแต่ซอยกัน ด้านล่างเจ๊ต่วนก็สิเป็นบ้านนาโมงพี่น้องเอ้ย อืม
คนดูเขาบ่อยากสอนบ่เฮ้ย ขี้ข้านบ่เป็นดอกเจตวนนะ
คนดู คนดูคนขยันเขาเจ้าบ่ได้อยากช่วยเดะมึง เขาเจ้าบ่ได้อยากเบิ่งได้
คันขี้ข้านแห่งก็
เขาเจ้าบ่ได้มีความสงสารนะคนดูคนขยันน่ะ คันคนขี้คร้านบ่เป็นตาสะแตกน่ะขี้คร้านขี้คร้านบอกให้เฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดน่ะเออ เขาเจ้าช่วยโลด ฝากเงินให้จ่วยจ่วย อ้าว คันกูเว้าความจริงพัดสิรับบ่ได้เดะบัดนี้ผู้ใหญ่ใจดีบางคนก็ดาย
แม่นความ
อืม เขาสิว่ากูปากเป็นอีกแล้ว
อืม บัดเจตวนผู้เฮ็ดที่ตายนี่คือบ่เห็นมีไผอยากซอยเนาะ ซอยเจตวนนะกว่า
อืม
บ่หลายก็ได้กอกให้เจตวนนะกว่า
เจ๊ต่วนอยากได้กอก โอ๊ยผู้ใหญ่ใจดีฝากเมตตานางแหน่
อืม
ยังขาดหลายปานใดเกาะมึง
ขาดสี่ขาดเงิน สี่พันต้องหาร้อยนะเพิ่นไปหาเจตวนซื้อปลาแดกมึงนวดแล้ว
จบ
บ่มีไผซอยมาจักเทื่อ
จบ
อืม
สี่พัน
เมื่อนี่ก็งุ้มไปตักน้ำนั่นนี่
<coughs>
กะนะครับค่ะ
กะพอดีงาม ไผสิช่วยเจ๊ต่วนบัดนี้
ให้ที่ซอยที่ตวนวะ
เจ๊ต่วนอยากได้ก๊อก ผู้ใดสิช่วย
ให้ที่เมตตาที่ตวนเด้ อืมกะป๊าด กะตามนี่น้อยกว่าหมูเฮ้ย มันกีบ กะนะลีโล คนมักใหญ่
เสียงเขียดร้องสนั่น
อืม
โดย มาหยัง มาหยัง
เขาสิลกกะบ่เฮ้ยมื้ออื่น คือเขาสิดำ
เขาได้จักหมัดวะ เมื่อวานน่ะนะ ฮะ มอง
เขาก็สิลงดำก่อนแล้วเนาะ ถึงมาลก
มึงได้จักหมัดเฮ้ยมื้อนี้นะ
ร้อยห้าสิบห้ามาก
ร้อยห้าสิบห้า ไปโลกากูมึงได้หลายติเนาะเฮ้ยหลายคนซอย
อันนี้ก็อีแคทได้ซอย
เอา
ตอนแรกกูใส่กับบ่ได้
อืม
ไม่กินได้บ่ลอยมาก
น่า
อีแคทซอยน้ำแรงได้ที่สามสี่สิบอีแคทเดียว เก็บบ่ได้ซ้ำเฮ้ยเอ้ย
มึงสิขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
เอาหนาวมึงก็ได้สิลกให้มันเบิด
โอ้กูจะบ่มือคำ ตัวเมื่อตักนะ
เหลือซ้ำนี้ กะมันได้หลายเนาะ
สองมือ ก็ได้สำคัญอะไรกับมึง พันปลายมา
จะเขาได้จักบาทอันนั้นบ่ได้ไปเบิ่ง
ลอยเอ้ย
พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้แหละ
ลอย ลงมาติ๊กน้ำเด้อ
<coughs> ด้านนั้นก็จะเป็นบรรยากาศของบ้านนาโมงพี่น้อง บ้านนาโมงตะกี้ มีแต่ต้นมะพร้าวพี่น้องเอ้ยแนมเข้าไป ไผก็มากินมะพร้าวบ้านนาโมง กินมะพร้าวบ้านนาโมง หลังจากไฟฟ้าเข้าเรียบร้อย โดนตัดเบิด เอามาซื้อมาให้งัวติ
บอกอีร้อยมาติดน้ำเลย